จ้ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ สวัสดีสุขทุกคนเนาะจ้ะเนาะสวัสดีทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะบ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือฝั่งกัมพูชาเนาะจ้ะ สวัสดีจากประเทศเยอรมนีเนาะจ้ะยามเช้าๆนะคะ มีฝนรินนิดนึงแต่ว่าน้ำกะ ออกมาเบิงสวนจ้ะเพื่อนๆก็มีเพื่อนๆเนาะจ้ะถามน้ำมาว่าดูแลจังไดเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ ที่รับชมรับฟังแล้วก็ มีหยังจะแนะนำก็เขียนมาใต้คอมเมนต์เด้อจ้ะเพื่อนๆแล้วก็มีหยังที่ น้ำจะพ่อแนะนำเพื่อนๆได้ที่อยู่ต่างแดนเนาะจ้ะปลูกผักมันจะเป็นการที่ปลูกยากอยู่จ้ะแต่กะความพยายามอยู่หม่องใดความสำเร็จอยู่หม่องหันเนาะจ้ะ เดี๋ยวน้ำจะเอา กล้องหลังให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะจ้ะผักไทยที่น้ำปลูกนะคะจะเพื่อนๆมุมนี้จะเป็นแบบน้ำปลูกใส่กระถางเนาะจ้ะ เป็นตะไคร่ ที่น้ำเพาะตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะตอนบัดนี้น้ำก็กลับไทยช่วง มกรากุมภามีนาเนาะจ้ะ มีนาเมษาพฤษภานะคะวันที่ห้าพฤษภาน้ำกลับมาจ้ะ แล้วน้ำก็ทยอยเนาะจ้ะ พูดถึงเรื่องตะไคร่นะคะ ทยอยเอาปลูกในสวนคือน้ำบอกค่ะน้ำปลูกไปแล้วได้บ่หลายนะคะเพราะว่าทยอยเฮ็ดจ้ะอันนี้ ในกระถางที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่คือน้ำยังบ่ทันได้เอาลงสวนจ้ะ ก็มีเพื่อนๆเนาะจะถามกฐินนะคะเป็นกฐินบ้านเราเหรอ เป็นกฐินบ้านเฮาจ้ะเพื่อนๆน้ำเอาเม็ดมาจากสวนอยู่บ้านนะคะแล้วก็ น้ำจะเพาะในอ่า winter winter garden ก่อนนะคะพ่อเพิ่น แท่ง ต้นแท่งนอออกมา อ่า เพิ่นใหญ่แข็งแรง เติบหนึ่งแล้วจ้ะเพื่อนๆน้ำกะ ปลูกเอาลงกระถางนะคะ น้ำจะเอาลงกระถางแบบนี้จ้ะเพื่อนๆเพราะว่า ผักอยู่นี่นะคะหนาหนาวมากนะ ลอยทั้งลอยเลยจ้ะเพื่อนๆถ้าบ่เอาใส่กระถางแล้วเอาเขา winter garden บ่เหลือจ้ะ น้ำจะเฮ็ดแบบสีนะคะแล้วก็มีผีเนาะจ้ะที่อยู่ริมบัวเพิ่นมาเยี่ยมนะคะ น้ำก็แบ่งผีเพิ่นไปอ่ากระถางหนึ่งนะคะเป็นกระถินแล้วก็ตะไคร้เนาะจ้ะแล้วก็กระเทียมป่านะคะที่น้ำเตรียมไว้ให้ผีเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ เพิ่นมีดอกปีที่แล้วเพิ่นก็มีหน่วยนะคะแต่ว่าปีนี้ เพิ่นจะ แตกแขนงใหญ่งามจ้ะ รอลุ้นนำกันเด้อจ้ะว่ากระถินน้ำจะได้กินบ่นะคะ เพราะว่าปลูกผักอยู่นี่น่ะ โดยส่วนตัวนะคะน้ำจะปลูกใส่กระถางแล้วน้ำหนาหนาวมาน้ำก็จะเอาเข้า winter garden จ้ะ อันนี้ขอบคุณพี่นีเด้อจ้ะขออนุญาต พี่เพิ่นเอามาฝากนะคะเพราะว่าน้ำกลับเมืองไทยน้ำบ่ได้เพาะ ถ้ามาเพาะมันก็จะจะสาเนาะจ้ะ อันนี้เป็นใบแมงลักจ้ะ แล้วก็อันนี้เป็นใบกะเพราแดง จ้ะ น้ำเพาะบ่ทันจ้ะเพื่อนๆเพราะว่าอยู่นี่อากาศ หนาวร้อนเป็น Frühling นี่เป็นช่วงที่ บ่ดนนะคะเดี๋ยวหนาหนาวมากผัก กะสิเติบโตซ่าแล้วก็ปลูกก็คือ เสี่ยงโศกนะคะเพื่อนๆแต่ก็ ถึงเวลามากก็อดใจบ่ได้จ้ะ อันนี้กระถินนะจ๊ะ เมื่อบานเก็บกิน บาสานจ้ะเพื่อนๆ อันนี้ มะเขือเทศเนาะจ้ะเพื่อนๆน้ำปลูก อันนี้เป็นใบผักพลูคาวเนาะจ้ะเพื่อนๆ มากด้วยสรรพคุณนะคะ ปลูกเอาไว้อย่างนี้เนาะจ้ะเพื่อนๆยามหนาหนาวมากอะ ตัดแต่งเพิ่นแล้วก็เพิ่นจะแท่งแหนงออกมาจ้ะ น้ำมากกินนะคะกินเพิ่นจะข้าวๆเปรี้ยวๆแต่ว่าก็มากกินจ้ะเพราะว่าเพิ่นมีประโยชน์นะคะ นางพญาของเราก็น้ำกระปูใส่กระถางคือการจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ หน้าหนาวมาก็เก็บ เลี้ยงจังได้ยังให้ได้ใบใบใหญ่ยังสีน้ำเห็ดอ่าฮอร์โมนนะคะเพื่อนๆใส่เพิ่นนะคะ ปีที่แล้วน้ำปล่อยอ่า เอาเมล็ดเพิ่นไว้เนาะค่ะวาวแล้ววาวอีกกะกราบขอโทษด้วยจ้ะเพราะว่า เอาเมล็ดไว้น้ำว่าจะลองขยายพันธุ์นะคะแต่ว่า บอบออันนี้จะเพื่อนๆเมล็ดเพิ่นหล่นนะคะหนาหนาวมากเขา Wintergarten ก็หล่นเพิ่นบ่สุกน้ำก็เลย มาปีนี้น้ำก็เด็ด เด็ดดอกออกจ้ะเอาไว้เป็นบางส่วนแต่ก็มีอยู่นะคะ เอาไว้เป็นบางส่วนจ้ะ เก็บบ่หลายนะคะ นี่เด้อน้ำก็จะมาเด็ดออกจ้ะ ให้ใบเพิ่น แตกออกมาจ้ะเพื่อนๆ ตามจริงมันต้องเอาตะไคร้กรรไกรนะคะน้ำบ่ได้ถือกรรไกรมาจ้ะ อันนี้เป็นมะนาวสีเนาะจ้ะ บ้านเฮาเอิญบักนาวสีหวานเวอร์เนาะจ้ะบ้านบ้านน้ำนะคะบ้านเพื่อนๆเอิญจังใดเขียนมาใต้คอมเมนต์ได้จ้ะมะนาวลูกเหลืองๆมะนาวฝรั่งนะคะ ดกโพดโพดจ้ะ ทั้งหมดนี้ก็คือในกระถางนะคะ มุมนี่ นี่จ้ะ น้ำมาตามจะลงมาเก็บ เชอรี่นะคะ ว่าจะลองไปทำ มาม่าร้าเรินเนาะค่ะอยู่นี่เพิ่นเอิญนะคะบ้านเฮาก็คือแยมนะคะ แต่ว่าฝนตก เพิ่นสุกหลายแล้วจ้ะเพื่อนๆอันนี้รอบที่สองนะคะถ้าน้ำเก็บเนาะจ้ะเนาะ บันนี้ก็ นี่จ้ะ มีเพื่อนๆถามมา <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะว่ามีจักต้นนะคะ น้ำปลูกหลายอยู่นะคะเพื่อนๆแต่ว่าที่ที่น้ำแป้งแป้งที่แฟนเพิ่นเฮ็ดให้นะ มันเป็นออยอแยะจ้ะ วันนี้นางก็พยายามจะขยายพันธุ์โดยตัวเองนะคะเพื่อนๆนี่จ้ะ ปีที่แล้วหน่วยใหญ่ประมาณนี้เลยจ้ะเพื่อนๆใหญ่โพดโพจ้ะเบิ่งค่ะ เกือบเต็มมือนะคะ อือ ออนซ่อนนะคะซ่อนผลผลิตเพราะว่า ปลูกแล้วก็ภูมิใจจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวน้ำจะเก็บอยู่จ้ะเพราะว่า น้ำจะเฮ็ดแยม แล้วก็น้ำจะกวนตากแห้งแต่ต้องรอแดดนะคะตากแห้งอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ถนอมอาหาร เบิ่งจากเพื่อนๆ โอ้โห ความใหญ่ความมันเหนียวของเพื่อนจ้ะเพื่อนๆเบิ่งจ้ะ น้ำมันจะมาเก็บอยู่นะคะแต่รอให้มีแดดก่อนจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ สุกรอบที่สองนี่นะจะหลายกว่ารอบแรกอยู่จ้ะเพื่อนๆแล้วก็อีกหนึ่งติ๊บเนาะจ้ะน้ำเก็บไป ล้างทำความสะอาดแล้วก็ เอาใส่ตู้เย็นเนาะจ้ะเพื่อนๆถึงเวลาเห็ดให้มันหลายๆเพราะว่าผลไม้ที่ ที่น้ำปลูกนี่เป็นอ่า ผลไม้ที่น้ำปลูกเองจ้ะ มันสุกบ่พร้อมกันน้ำก็ต้องเฮ็ดจังซี่จ้ะ อืม ดูจ้ะเพื่อนๆผลผลิต ฝนตกน้ำยานเป็นอะไรเป็นล่าอยู่จ้ะ เดี๋ยวน้ำจะไปเอาตะกร้ามาเก็บเนาะค่ะเพื่อนๆอันนั้นเป็นดอกบักแตงจ้ะ นี่จ้ะ บางนี้เป็นที่น้ำปลูกอ่าสตรอเบอรี่ทั้งหมดเลยจ้ะ จ้ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะสวัสดีสุภูสุขคนเนาะจ้ะเนาะสวัสดีทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะ สวัสดี ทุกๆท่านนะคะบ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือฝั่งกัมพูชาเนาะจ้ะเนาะวันนี้น้ำมาในสวนผักเนาะจ้ะ แล้วก็ถือกระตาหน่อยๆนะคะ ปลูกผักไทย ในยามที่อ่า ข้าวยากผักข้าวยากผักแห้งเนาะจ้ะเพื่อนๆ ทุกสิ่งทุกอย่างแพงนะคะเพื่อจะ ลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวเนาะจ้ะ อันนี้เป็นถั่วเนาะจ้ะ อันใดมันโป่งน้ำก็เอาตะกะ ไอ้ตะ ตะแกรงเนาะจ้ะออกนะคะ เพิ่นก็เริ่มมาข้านเครือขึ้นแล้วจ้ะ อันนี้เป็นผักบ้านเราเนาะจ้ะเพื่อนๆผักซี่นะคะ ก็เริ่มจะได้กินแล้วจ้ะเพื่อนๆหวังว่า ในเร็วนี้ละจ้ะจะได้เก็บไปกินกับตำส้มเนาะจ้ะเนาะ ผักซี่ลาวนะคะน้ำมีความพยายาม ปลูกบักยางแห้งจ้ะ ผักบุ้งจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ ปีนี้เพิ่นขึ้นย่ามเพิ่นขึ้นนะน้ำบ่ได้อยู่จ้ะ บ่มีคนหดน้ำเพิ่นก็เลยจะบ่ค่อยอันงามปานใดนะคะบ่ฮู้ว่าจะได้กินบ่ลุ้นๆนำกันจ้ะ เชอรี่พันธุ์เปรี้ยวนะคะ เริ่มง่อมแล้วจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ แต่น้ำสิพาเพื่อนๆมาเก็บสตรอเบอรี่จ้า ไปซื้อเขาก็หลายบาทหลาย แพงอยู่เด้อจ้ะ จ้ะ ปลูกง่ายนะคะสตรอเบอรี่โดยส่วนตัวเนาะจ้ะ <laughs> บอกย่ำใดกับคำย่ำนั้นด้วยจ้ะเพื่อนๆ เพราะว่า พันธุ์มันน้ำกับบริซื้อเนาะจ้ะน้ำเอา เอาพันธุ์เก่าที่น้ำซื้อมาแล้วน้ำก็ขยายนะคะ ซื้อแต่ตอนแรกจ้ะเพื่อนๆ ทีนี้ก็ ขยายออกจ้ะ ไปขยายบ่ได้หลายเพราะว่า น้ำขุดดินบ่ได้จะหญ้ามันหนาสตรอเบอรี่อยู่นี่บ่ค่อยเปรี้ยวนะคะเพื่อนๆบ่คือสตรอเบอรี่บ้านเฮาจ้ะ สีแดงจึงคืงฉ่ำๆจ้ะเพื่อนๆ ทานสดก็อร่อยนะคะ ปลอดสารเนาะจ้ะเนาะ มองนี้เป็นแปลงที่น้ำขุดปลูกปีที่แล้วด้วยจ้ะเพื่อนขยายออกมานะคะ โดยส่วนตัวน้ำมักกินก็โยเกิร์ตนะคะเพื่อนๆมีเพื่อนๆอ่า เพิ่นเขียนมาว่า จิ้มเกลือเนาะจ้ะ จิ้มเกลือพริกแกงจังซี่นะคะ พริกป่นนะคะน้ำเว้าผิดกราบขอโทษด้วยจ้ะ ป๊าดเพื่อนๆ ภูมิใจแฮงจ้ะ มากินก็โยเกิร์ตจ้ะมากินก็โยเกิร์ตละกะ กินหลังสดๆจ้ะ นี่ เก็บก่อนนะคะเดี๋ยวจะพา ชิมเนาะจ้ะเนาะ ในสวนนี่จ้ะ ปลอดสาร